สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์น้องตี้นะครับผมน้องตี้ ARTYFORD ครับ วันนี้น้องตี้จะมาแนะนำตัว Ford Everest นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับผม แต่ก็ยังจะเป็นตัวสี่คูณสองนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกข้อแตกต่างนะครับว่า อ่าสี่คูณสองกับสี่คูณสี่ต่างกันยังไงนะครับผม ถ้าต่างที่ไฟหน้าครับ ถ้าเป็นตัวสี่คูณสองตัวนี้ ยังจะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี อยู่นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวสี่คูณสี่นะครับผม จะเป็นตัวแบบ Matrix แอล อี ดี ตามในภาพนี้นะครับผม โอเค วันนี้น้องตี้จะไม่ได้มารีวิวความแตกต่างอะไรมาก แค่อยากจะมาโชว์อยากจะแบบให้ลูกค้าได้ดูชุดแต่งนะครับผมสำหรับตัวนี้แต่งชุดแต่งเป็นตัว Victor นะครับผม ก็จะมีตัวกระจังหน้ามาให้นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ตัวนี้สำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวไทเทเนียมนะ จะไม่มีอะคริลิกตัว Everest แต่ว่าก็ติดเพิ่มได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นกระจังหน้าแบบตัว Raptor วี หก เลยนะครับผม เป็นกระจังหน้าแบบ F O R D นะครับ โอเคครับผม มาด้านข้างรถนะครับผม ถ้าเป็นตัว Everest ที่ติดชุดแต่ง Victor ก็จะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าแต่งล้อเพิ่มด้วยนะครับผม ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กยี่สิบนิ้วนะครับผม รัดด้วยยางโตโยต้านะ โอเค ครับผม อันนี้คือด้านข้างรถครับ และนี่คือสเกิร์ตท้ายของรถนะครับผม จะเขียนคำว่า Victor หล่อๆเลย อ่าโอเคครับผม และนี่คือทั้งหมดของชุดแต่ง Victor นะครับผมแต่งหล่อๆสไตล์สบายๆนะครับผม หากใครสนใจโปรโมชั่นตัวนี้โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง สอง สี่ สอง นะครับผม ID Line A T A R T Y นะครับผม ลิงก์ไลน์อยู่ใต้ล่างคลิปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ